สวัสดีครับ
สวัสดีแล้วเหรอ
สวัสดีด้วย
เราอยู่ไหนอ่ะ
เอ่ออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับเพื่อนๆชาว BikerBuffet ทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ไหนพี่
อืมแถวนนท์
แถวนนท์
นนท์
มาหาแม่นาคพระขนน
เออใช่ใช่
ไม่ใช่ เรามาทำอะไรกัน
วันนี้นะครับก็มีงาน meeting ใหญ่ ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้ง
ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้ง
ใช่
มันเรียกว่างานอะไรนะ
เอ่องานอะไรนะ
มันเป็นของอะไร
ที่รวมตัวกันของรถแต่งแนวแบบ
รถซิ่ง
JDM
ก็ จัดที่ไหน
Tofuya Tofuya นี่เอง
Tofuya ตรงเมืองนนท์
ใช่ใช่
เลยสถานีรถไฟฟ้าไซม้าข้างหลังเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยสถานีไซม้าข้างหลังนะครับ
ครับผม
ไม่ไกล
ใช่
แต่ทำไมเราถึงต้องมาเดินอย่างเงี้ย
ก็ที่จอดรถไม่มีครับผม
ที่จอดรถไม่มีใช่ครับไม่สามารถจอดรถในงานได้ครับรถสะดุดครับตากล้องโอ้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 
โอ้โห
โอเคโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันดีกว่าเนาะไป มาวันนี้เดี๋ยวผมอยู่กับพี่เต้ยพาโมนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ชื่อช่อง แต่พาโมจริงๆพาโมเลย
ผม ผมนี่แหละพาโม โมเลย
วันนี้เราทำอะไรพี่
ก็จะพาไปดูรถเด็ดๆนะในงานตอนนี้
อร่อยป่ะรสเด็ดอะ
เด็ดมาก
รสหรือคน
คนเอ้ยเออตอนนี้เราก็อยู่ในงานเอ่อ
คนเหรอ รส
Tofuya แล้วนะครับ
Tofuya ปีหนึ่งมีหนึ่งหน
ใช่ ใช่ปีหนึ่งมีหนึ่งหน
ครับ
ไม่มาก็ถือว่าพลาด
ใช่
รถเด็ดๆทั้งนั้นเด็ดทั้งนั้น
รสเด็ด รสเด็ดนี่คนหรือรถตกลง
คิตตี้
คิตตี้
เออ
คันนี้พี่เต้ยบอกผมไม่เกี่ยว
โอเคครับ
นะครับก็อ่ะเดี๋ยวจะให้ไปชมรถเด็ดๆรถเด็ดๆหายากในเมืองไทย
ก็ ใช่ใช่ ใช่ใช่
มีน้อยมาก
ก็มารวมอยู่ที่นี่แล้ว ให้ดูเราเอ้ยให้เขาเรียกว่าอะไร
ให้ดูแหละ
ให้เราดูได้
เออเอ้าตอนเราจะให้เราดูหรือดูเรา
เออ ให้เราดูเออ
เออ
ไม่ใช่ ก็คือให้ทุกคนได้ดูนะครับ
เอา
ว่าเออรถเด็ดๆเนี่ยที่มารวมกันในวันเนี้ย
อ่า อ่า
มีอะไรบ้างบอกเลยว่าเด็ดมาก
อ่า เด็ดมาก
หายากมาก
รถนะรถนะ
ใช่
โอเครถนะเข้าใจว่ารถนะ
เออ สัญญาเลยพาไปดูรถ
โอเค
เออ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่า
โอเค
ไป
ไปไปดูกัน
อันนี้พามาชม
ใช่
รถเด็ด
เด็ด
ข้างหลังเลย
ดูเลย
นี่ครับเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รถรถยัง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 รถรถตากล้องใจเย็นๆ
ใจเย็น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  เย็นเย็น เย็นเย็น
เหมือนเหมือนตากล้องใจร้อนอ่ะ
แม่
ไม่ได้ไม่ได้เราจะพามาชมรถ
ไปครับ ไปครับคันแรก
ข้างหลัง รถนะเน้นว่ารถไม่ใช่คนอันนี้เราพามาชมรถเนาะพี่นะฮะ
ใช่ครับรถครับ
รถจริงๆรถรถรถทางนั้น
รถจริง ๆ ครับ รถจริง ๆ ครับผม
ใช่ครับรถเลย
สวยมากครับผมขาว
รถขาวมากพี่รถรถขาวมากเมื่อกี้เมื่อกี้ถือว่าน้ำจิ้ม
ใช่นิดนิดนึงนิดนึง
นิดนึง นิดนึงนิดนึงครับด้วยความใจร้อนของตากล้อง
ใช่ครับผม
จะให้ดูรถพุ่งเข้าหาพริตตี้ก่อนเลย
ใช่ไม่เกี่ยวอะไรกับพิธีกรครับผม
ไม่เกี่ยวกับพิธีกรครับเป็นความผิดของตากล้องนะครับเราไม่เกี่ยวนะ
ครับ ใช่ใช่ครับผมไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะครับ
อ่ะรถข้างหลังคือรถรุ่นอะไรพี่
คันต่อมา นี่ครับผม คันนี้เลย
อ่า
น่าจะเป็น GTR
GTR
ใช่ แต่ไม่รู้ตัวไหนพี่ก็ไม่มีความรู้
ผมว่า อาร์สามสิบสาม
พี่ก็ว่างั้น
ไม่สาม ผมว่าสามสามใส่ part
ข้างด้านข้าง
ดู part ก่อนเลยข้างๆสกงสเกิร์ตท่อโอ้โห ดูดิพี่
สุดยอด
นี่ครับ ไฟโดนัท
ใช่เลย จุดเด่น
ไฟโดนัทของ GTR
จุดเด่น จุดเด่น
ใช่ครับข้างในนี่เขาสไตล์แบบ
น่าจะรถแข่งจ๋าเลยอ่ะ
เออ แต่งเต็มมากเนี่ยนี่มี roll bar ด้วย
ใช่ใช่
โอ้โหนี่ข้างหลังนั่งนั่งไม่ได้นะเนี่ย
อย่า อย่าหาเลยฮะอย่าหานั่งอย่าหานั่งฮะ
อย่าหาทำนะครับ อย่าหาทำอย่าหานั่งนะฮะ
ใช่ฮะ
ลองนั่งได้มันนั่งได้แหละ
นั่งได้ฮะ แต่ก็ต้องระวังเหล็กหน่อยฮะ หัวน่าจะแตกก่อนฮะ ครับผม
แต่สวยมากลงตัวงานเขาเนี้ยบมากเลยนะพี่
ใช่ใช่
ดูซุ้มล้อ พอดีกันเลย โอ้โหไปพี่คันไหนต่อ
เมื่อกี้พูดถึงอะไรนะ Fast
Fast
Fast Fast Fast
Fast Furious
อ่า
อ่า
คราวนี้มาดู
อ่าคันนี้แหละรถของฮาน รถของฮานใน
ใช่
Fast Furious ตากล้องมุมนู้นครับนี่ครับ
ดูก่อนครับ
นี่เลย อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น
ใช่ ชุดแต่งเวลไซต์
ใช่ชุดแต่ง Veilside นะครับ
คือมีฮานยืนอยู่ข้างๆนึกว่ามาถ่ายหนัง
คือถ้าเอาฮานมายืนข้างในรถฮานชัดๆอ่ะ
เออรถฮานชัดๆคิดว่า
เนี่ยเนี่ย อยากให้ดูล้อมากเลยดูล้อดูล้อดูล้อ เห็นไหมล้อโอ้โห
โอ้โห ยืนมาสวยงามแล้วหลังยืนนี่คือแบบไปนั่งได้เลย
ดูล้อใช่ คือถ้าถ้าเอาถ้าเอาโป่งออกจะนั่งได้เลยนะ
กว้างมาก เออ กว้างมาก กว้างมาก
ใช่
ล้อ
เออยอดนะครับอีกคันหนึ่ง
ยอด นี่ คันต่อมา ซูป้า
สุยาย
เออซูอา
สุลุง
อ่าฮะพอครับผม
สุย ซูป้า
Supra อันนี้ในตามแบบ Fast and Furious ภาคแรก
อ่า
ตอนที่ไบอันทำ
ตอนที่ไบอันทำตอนนั้นไบอันยังไม่ได้ขับ
ใช่ใช่
GTR
ยังยังยังไม่ขับจากเอ้ยยังไม่ขับ
อืม
GTR
ตอนตอนนั้นไบอันขับ Supra อยู่
ใช่ครับ Supra ที่วินดีเซลนั่งข้างๆตอนที่
อ่า อ่าฮะ
แข่งกับเฟอร์รารี่ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
อ่า ใช่
นี่เลย สวย
เหมือนกันเลย
เหมือนเด๊ะๆ
สปอยเลอร์หลังของ rare
อ๋อ ผมก็ผ่านไง
ของ rare ในเมืองไทยนะครับหายากมากมันเป็นสปอยเลอร์อะไรนะอลู
อลูอลูอลู
เป็นอลูมิเนียมทั้งอันเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งในรถญี่ปุ่น ท่อครับ ต้องออกอย่างนี้ครับ ต้องเป็นท่ออย่างนี้ครับคันต่อไป
มาคันนี้ไม่ดูไม่ได้
ไม่ดูก็ไม่ดู
อ้าว มาดูหน่อยเถอะ
อ่ะก็ก็พี่ก็พี่บอกไม่ดูก็ได้ก็ไม่ดู
ดูหน่อยเถอะ
อ่ะดูอ่ะอ่ะดูก็ได้ดูก็ได้อ่ะไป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 คืออะไรพี่
ดูหน่อยเออโอเค คันนี้เอ่อถ้าใครดู Fast ภาคแรกเนี่ยจะจะต้องเห็นคันเขียวของไบอัน
อ่า คันเขียว
ใช่คันเขียวพี่เรียกคันเขียวใช่ใช่
คันเขียวไบอัน
ไม่เชื่อลองดูเขียวไหม ลองดูเลย
เขียวไหม
ลองดูเลย
อย่างเขียวเลย
เขียวอี ใช่
โอ้โห
ใครดูผ่านๆเนี่ยหรือว่าใครเคยดู Fast หรือเป็นแฟนคลับอ่ะต้องเคยเห็นคันนี้แน่นอน
อ่า มันคือรุ่นอะไรพี่
ไม่รู้น่าจะมิตซู
มันเหมือน Nissa ปะนิสสันหรือมิส
ไม่รู้มิตซูหรือมิตซันไม่รู้มิตซูหรือมิตสันก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออมันมันคล้ายใกล้เคียงมากนะ
ใช่แต่พี่
มันเหมือนซิลเวีย
ใช่แต่พี่รู้สึกว่าน่าจะไม่มีนะในไทยน่าจะคันเดียวเนี่ยแหละ
เออ น่าจะมี คือเหมือนในในรถมันมีถังอะไรก็ไม่รู้ใช่ปะ
เหมือนในหนังเหมือนในหนังไอ้ที่ไบอันเคาะอยู่ข้างๆไง
ในในตัดในตัด
แป้ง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 ใช่ใช่ถังในตัด
ตัดปะ เออในตัดนะแต่ตัดในตัด
นั่นแหละ
อ่า
อ่า
ไป
ไป
มีคันหนึ่ง
มาคันต่อไปคันนี้ก็เด็ด
คันนี้ดีกว่าไหม
คันไหน
เอ้ย
เออ
AE 86
ไม่ดูไม่ได้เต้าหู้เต้าหู้
เต้าหู้ เต้าหู้ซิ่ง
ใช่
นี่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  อ่า AE 86 คันนี้เป็นมายังไงพี่
ไม่รู้ครับแต่รู้แต่ว่าดูในหนังแล้วมันสนุกครับผม
หนังเรื่อง
อ่า Initial D ครับผมอ่า
อ่า Initial D อ่าดูด้านข้าง แล้วเดี๋ยวไปดู ในในในหนังเหมือนกันเลย
เออเหมือนกันนี่แหละ
หลุดออกมาจากหนังเลยคันนี้
โอ้ถ้ามีแก้ววางนะอ่ะนะผมกำลังพูดเลยว่ามีแก้วไหม
เออมีโอ้มีแก้ววางด้วย
มีแก้ววาง
โอ้โหตากล้อง ดูดิมีแก้ววางด้วย
สุดยอดกำลังด้วยพูดอยู่เลยว่ามีถ้ามีแก้ววางนี่ใช่เลยโอ้มีจริง
เป๊ะ เป๊ะโอ้ ย จริงๆ
มีจริง
เป็นรถที่เป็นไฟ pop-up
ใช่
อ่าเดี๋ยวก่อนนะจากโฉมนี้เสร็จแล้วจะเป็นโฉมไหน
ก็เป็นโฉมใหม่โฉมใหม่ที่เราเห็นกันล่าสุดนี่แหละ
เป็น อ่า Toyota แปดหก
Toyota แปดหก
งั้นเดี๋ยวเราไปดู Toyota แปดหกกันดีกว่าครับ
อ่า
มาถึงแล้วครับ
ครับผม
เป็นรถรุ่นอะไรพี่
Toyota แปดหก
Toyota แปดหก
ใช่
มันไม่เห็นเหมือนแปดหกเลย
เอาเหมือนดิ
คุณเล่นอันเนี้ยมันคือ Toyota แปดหกใส่ part
เออใช่ใช่
อยากให้ดู fitment มากแต่กล้องเข้ามาก่อน
ใช่
เข้ามาใกล้
ดูฮะ
พระเจ้า
นิ้วก็สอดไม่ได้อะ
ใช่มันเป๊ะมาก
เป๊ะมากๆเหรียญน่าจะสอดไม่ได้
เออมันโช้คถุงลมนะถึงทำได้ขนาดนี้ตัดซุ้มล้อออก
ใช่ ตัดซุ้มล้อออก
ตีโป่งออกมา
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันนี้ดีกว่า
ใช่ถือว่าเป็นเจนใหม่ก่อนละกันถ้าเกิดว่าปีต่อไปอาจจะเปลี่ยนโฉมไปอีกโฉมหนึ่งอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าใช่เนี่ยอยากให้ดู
อ่า
part เขามากเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นพวก aero part aero ต่างๆเห็นไหม
อลัง
พลังมาก
อลังการมาก
ฝากระโปรงก็เปลี่ยนนะเนี่ย
เปลี่ยนน่าพี่ว่าน่าจะเปลี่ยนหมดนะ
เนี่ย ใช่เพราะว่าเปลี่ยนทั้งคันเลยมั้งพี่
ใช่ใช่พี่ว่าน่าจะทั้งคัน
ไฟก็ไฟแต่ง
สุดยอดแต่รู้สึกว่าแบบเขาทำได้ละเอียดมากเขาแต่งอ่ะ
อืมใช่
part เพิร์ดแบบใส่ละเอียดมาก
คือแบบ เป๊ะมาก รู้ไหมผมกลัวอย่างหนึ่งเลยนะ ของรถพวกนี้
ครับผม
ตากล้องลองดูสเกิร์ตล่าง จอด
มันยื่นมาก
จอดจอดอยู่นี่ใครมาเหยียบโผล่มาอือ
ใช่ใช่
หลายตังค์นะเนี่ย
ยื่นยื่นแบบยื่นมากมากเป็นคืบ
ใช่ คือแบบ เสี่ยงมากกับการที่คนจะเดินมาเตะ
แต่
อ่า
สวย
ใช่
ครับผม
ถูกใจไม่มีอะไรแพงจำไว้นะครับ
ครับผม <laughs>
ก็มีอะไรอีก
มาเดี๋ยวคันต่อไปแล้วกัน เรามาดูคันต่อไปกัน
อ่า คันสุดท้าย
ถือว่าพี่ว่ามันหายาก
อ่า
แล้วมันมีไม่กี่คัน
ใช่
ใช่ อันนี้คือ พี่ว่าเด็ดละเด็ดสุดละปะ
พิตตี้ใช่ไหม
อ่า
พิตตี้อีกแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ครับแล้วแต่ตากล้อง
เมื่อกี้ เมื่อกี้ระหว่างเดินมาถึงแปดหกเนี่ยพี่เต้ยเขาถ่ายรูปพิตตี้ไปประมาณห้าคนแล้ว เยอะมาก
เออ ยอมรับครับผม
นะครับบ้านแตกแน่
ครับ อ่าฮะ
ไปคันต่อไป
ไปคันต่อไป
ชื่อชื่ออะไร
เอ่อเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวพี่พาไปดู
อ่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้บอก
ได้ ได้จัดไป
ใช่ เดี๋ยวพี่ว่าเด็ด
ได้ไป
ไป แตนแต
มาแล้วครับคันนี้
น พี่ว่าสวย
หลายคนคงเห็นแล้วแบบมันมีด้วยเหรอวะเมืองไทย
พี่ ก็ก็ฮอนด้าอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมแต่ดู
พี่ขับพี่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 ขับรถอะไรอ่ะ
ครับผม เออขับฮอนด้า
ฮอนด้าเองเหรอพี่
เออ
เออฮอนด้าเอง
น้อยใจ
น้อยใจไม่ได้นะครับคันนี้
แต่ พี่ว่าหายากแล้วก็
ใช่
คือเออเขาเรียกว่าอะไร พี่ว่าถ้ามีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้ เพราะว่าอะไร
ต้องมีอะไรด้วยถึงซื้อได้
เออมีใจรัก
มีใจรัก
ใช่
มันคือรุ่น
เอ็น เอส เอ็กซ์ ที่รู้แค่นี้แหละ
เออรู้เอาง่ายว่าหน้าตาอย่างเงี้ยสองคันเนี้ยคันนี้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 สองคันเนี้ย
เออ ใช่ ใช่
คือ เอ็น เอส เอ็กซ์
ใช่ พี่รู้แค่นี้
อ่า
แต่พี่รู้สึกว่ามันสวย
มันเอาง่ายมันเหมือนเป็นตระกูลพวกซุปเปอร์คาร์ของ Honda ป่ะ
พี่รู้สึกอย่างนั้นใช่เห็น
อารมณ์อย่างนั้นนะ เออ
เอ็น เอส เอ็กซ์ ตัวใหม่ที่ออกมาไหม
อืม
พี่รู้สึกว่านั่นน่ะแม่งคือซูเปอร์คาร์เลย ใช่
ใช่
แต่อันเนี้ยพี่รู้สึกว่า พี่ว่ามันขลังกว่า
มันดูน่าเก็บพี่มันเป็นรถเก็บเลยแหละ
ใช่ ใช่
นี่ฮะ โอ้โหสวยมาก
พี่รู้สึกว่ามันมีความขลัง
ใช่
คือแบบ โดดเด่นอะโดดเด่นในที่นี้หมายถึงว่า
อ่า
ไม่ซ้ำใคร
ใช่
เออ
ในไทยนี่นับคันได้แล้วมั้ง
พี่ว่านับคันได้
เพราะมันน้อยมาก
ใช่
ที่จะมีแบบสภาพสภาพดีๆอย่างนี้แล้วก็เก็บขนาดนี้นะครับ
ใช่ใช่พี่คิดว่าอย่างนั้น
ก็ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เต้ยพาพี่พี่เต้ยพาโมขอบคุณมากครับที่พามาชมนะครับกับงานนี้นะครับก็ยังไงอย่าลืมกด
ครับผมขอบคุณครับ นะฮะ
Subscribe ไลค์แชร์นะครับให้ช่อง BikerBuffet ข้างล่างนะครับ
ข้างล่างครับผม
แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเพราะว่า
ครับผมจริง
ถ้าเพื่อนๆไม่กดเนี่ยจะไม่ได้รับแจ้งเตือนนะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่นะเฮ้ยผมลงแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ
ๆครับ
ก็งาน Tofuya มีทุกปี
ใช่ครับแต่ปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้ง แล้วก็ที่เห็นนะครับตากล้องครับรบกวนครับแพนไปรอบๆเลยครับคนเยอะขนาดไหน
คนเยอะมาก
โอ้โห ดูครับ
มากจริง
ช้าๆลูกช้าๆช้าๆคนดูจะอ้วกแล้วครับ
ๆ ครับผม
<laughs> นะครับก็ยังไงวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะอย่าลืม
ครับ
subscribe ไลค์แชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยให้ช่อง BikerBuffet นะครับ คอนเทนต์อาจจะมีนอกเหนือจากมอไซค์บ้างแล้วหลังจากนี้นะครับแต่ก็จะพยายามให้อยู่ในมอไซค์บ้างแต่อะไรที่เป็นสี่ล้อมันก็มีล้อเหมือนกันนะก็อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะครับยังไงวันนี้
ก็มีล้อเหมือนกันใช่ ก็
ไปดีกว่าเนาะ
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Still don't know why I have to worry. Still don't know why I'm in a hurry. Why do we need to care about it so much? Nothing to get me. Sick and tired to see you wasting your time.